บางครั้งการให้อภัยไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควรรีบทำ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่เคยสำนึกผิดและไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนพาลย่อมไม่รู้จักประมาณในการเบียดเบียนผู้อื่น หากเรายอมให้เขาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยอ้างว่าเราเป็นคนดีหรือมีเมตตา นั่นอาจไม่ใช่เมตตาแต่คือความหลงผิด ให้อภัยใช่เป็นสิ่งประเสริฐ แต่ต้องมาคู่กับปัญญาและการปกป้องตนเอง การปล่อยวางมิใช่การยอมให้เขาทำร้ายซ้ำ การนิ่งเฉยมิใช่การยอมจำนนต่อความอยุติธรรม คลิปนี้เราจะพาคุณกลับมาฟังเสียงของใจ พิจารณาว่าแท้จริงแล้วการให้อภัยที่แท้ ควรเกิดขึ้นเมื่อใดและต้องมีเงื่อนไขอย่างไร เพื่อที่คุณจะไม่กลายเป็นเหยื่อ แต่เป็นผู้ที่มีเมตตาโดยไม่เบียดเบียนตนเอง การให้อภัยเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ แต่พระองค์ไม่เคยสอนให้ให้อภัยแบบหลับหูหลับตา เพราะความเมตตาที่ขาดปัญญามักพาให้เราเวียนว่ายอยู่กับทุกข์ซ้ำซาก ให้อภัยใช่แต่จงให้อภัยด้วยสติด้วยความเข้าใจด้วยความรู้เท่าทัน พระองค์ตรัสไว้ว่าคนพาลย่อมไม่รู้ว่าตนทำผิด แต่บัณฑิตย่อมรู้ว่าเมื่อใดควรถอยเมื่อใดควรสงบ และเมื่อใดควรหยุดยื่นหัวใจให้ผู้ที่พร้อมจะเหยียบมันซ้ำ ความดีต้องรู้จักมีขอบเขต มิใช่ให้ใครย่ำยีโดยอ้างความอดทน การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้เขาทำผิดแล้วทำผิดอีก แต่คือการวางใจว่าเราจะไม่ถือโทษโกรธแค้น พร้อมกันนั้นเราก็จะไม่เดินกลับไปยืนในที่เดิม ที่ซึ่งเคยทำให้เราเจ็บ เคยทำให้เราน้ำตาไหล อย่าหลงคิดว่าการนิ่งเงียบของเราจะเปลี่ยนใจคนพาล เพราะคนพาลมักเข้าใจผิดว่าเราอ่อนแอ เขาจะยิ่งกล้ายิ่งล้ำเส้นและยิ่งเหยียบย่ำเราให้จมลึก เราจึงต้องมีเมตตากับตนเองก่อนมากกว่าจะรีบแสดงเมตตาต่อผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราวางอาวุธแห่งโทสะ แต่ไม่เคยตรัสว่าเราต้องปล่อยให้ตนเองถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากใจเรารู้ว่าเขาไม่สำนึก เขาไม่เปลี่ยน เขาไม่เคยเห็นค่า ก็จงถอยอย่างสงบและวางเขาไว้ในความเมตตาแบบห่างไกล การให้อภัยไม่จำเป็นต้องกลับไปคุย ไม่จำเป็นต้องกลับไปเจอ และไม่จำเป็นต้องพาเขากลับเข้ามาในชีวิตอีก บางคนควรถูกให้อภัยในใจ แต่ไม่ควรได้สิทธิ์ทำร้ายเราอีกเลย อย่ารู้สึกผิดที่ไม่เปิดประตูให้เขากลับมา อย่าคิดว่าเราใจดำ เพราะจริงๆแล้ว เราแค่รักตัวเองเป็น เพราะใจที่ผ่านความเจ็บ ย่อมรู้ว่าการรักษารอยแผลต้องไม่กลับไปเจอมีดเดิม ผู้มีปัญญาย่อมรู้ว่าบางระยะห่างคือความเมตตาที่ปลอดภัยที่สุด ดังนั้นหากคุณกำลังลังเลว่าควรให้อภัยเขาไหม ลองหยุดและถามใจตัวเองว่าเขาสำนึกแล้วหรือยัง ถ้ายังก็จงวางเขาไว้ในความสงบ และรักษาหัวใจตัวเองให้พ้นภัยด้วยเมตตาอันมีปัญญานำหน้า ในโลกนี้มีทั้งผู้ที่ควรให้โอกาส และผู้ที่ควรปล่อยให้เขาเดินออกไป พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เราผูกพันกับสิ่งที่ทำให้ใจเจ็บซ้ำซาก แต่ทรงสอนให้เรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่เป็นภัย แม้ในคราบของคำว่า คนเคยรัก อย่าเข้าใจผิดว่าคนดีต้องยอมคนพาล เพราะแม้แต่พระองค์เองก็ทรงเว้นระยะห่างจากผู้ที่มีกิเลสแรงกล้า ทรงไม่โกรธ ไม่เกลียด แต่ก็ไม่ยอมให้ใคร เข้ามาทำร้ายโดยไม่มีสติป้องกัน จิตที่ตื่นรู้ ย่อมรู้ว่าความเมตตาต้องไม่กลายเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม บางครั้งการตัดใจไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เพราะเราเริ่มเห็นค่าในตนเอง เมื่อเห็นว่าการให้อภัยโดยไม่มีเงื่อนไข จะกลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา ผู้มีปัญญาจึงเลือกให้อภัยในใจ แต่ไม่ยอมให้ความเจ็บเกิดขึ้นซ้ำ คนบางคนไม่ได้ต้องการความรัก เขาต้องการเหยื่อ เมื่อคุณให้อภัยเขาครั้งหนึ่ง เขาอาจสำนึก แต่ถ้าคุณให้อภัยซ้ำ โดยที่เขายังไม่เปลี่ยน นั่นอาจกลายเป็นความโง่เขลาที่บั่นทอนใจ พระพุทธองค์ทรงเตือนเราเสมอว่า ความโง่เขลาคือรากเหง้าของทุกข์ การรู้เท่าทันผู้อื่น คือสติ การรู้เท่าทันใจตนเอง คือปัญญา เมื่อทั้งสองสิ่งนี้มาประคองกัน ใจเราจะไม่หลงกลความอ่อนแอที่แฝงในคำว่า ให้อภัย เราต้องรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีบุญพอที่จะได้รับโอกาสจากเรา บางคนมีกรรมมาก มีกิเลสหนัก ไม่มีศรัทธา ไม่มีสำนึก ไม่มีใจที่จะเปลี่ยนแปลง ต่อให้เรายื่นมือให้เขากี่ครั้ง เขาก็จะดึงเราตกเหวไปกับเขา ด้วยความมืดบอด จงวางเขาไว้ด้วยเมตตาและไม่ข้องเกี่ยว จงให้อภัยโดยไม่ให้โอกาสเขาทำร้ายอีก และจงรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่เดินกลับเข้าไปในความมืดนั้นอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หากเขาสร้างกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยจิตที่มืดบอด วันหนึ่ง กรรมนั้นย่อมย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง ส่วนเราก็เพียงถอนตนออกมาเพื่อรักษาใจให้เป็นอิสระ อิสระจากความแค้น อิสระจากความคาดหวัง อิสระจากการพยายามเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่อยากเปลี่ยน และอิสระจากการทำลายตัวเอง ด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่าเขาจะกลับใจ จิตที่ปล่อยวางได้ คือจิตที่ไม่โกรธ ไม่ผูก ไม่ยึด และในเวลาเดียวกัน ก็เป็นจิตที่กล้าปกป้องตัวเอง ด้วยปัญญาอันกล้าแกร่ง นี่ไม่ใช่การทอดทิ้งใคร แต่คือการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาอันแท้จริง เมื่อจิตยังยึด ความเจ็บปวดก็ยังอยู่ แต่เมื่อจิตรู้จักปล่อย ความเจ็บปวดก็จะค่อยๆคลาย แต่การปล่อยวางที่แท้จริง มิใช่การปล่อยให้เขาทำร้ายเราได้อีก และมิใช่การยอมรับสิ่งผิด ด้วยข้ออ้างว่าเรามีเมตตา พระพุทธองค์ตรัสว่าจงมีเมตตา แต่อย่าให้เมตตานั้นกลายเป็นโซ่ตรวน หากเมตตาทำให้เราย้อนกลับไปในที่เดิมที่เคยทำให้ใจเราช้ำ หากการให้อภัยกลายเป็นบันไดที่เปิดทางให้เขากลับมาทำร้าย นั่นไม่ใช่ทางแห่งปัญญา แต่นั่นคือการทอดทิ้งตัวเอง โดยไม่รู้ตัว พระองค์ไม่เคยสอนให้เรายึดติดในบุคคลหรือความสัมพันธ์ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยง แม้ใจของคนก็แปรเปลี่ยนได้ในพริบตา สิ่งเดียวที่เราควรมั่นคง คือสติและการดูแลใจของเราเอง อย่าเอาใจไปฝากไว้ในมือของคนที่ไม่เห็นค่า อย่าเอาความอดทนไปใช้กับคนที่ไม่เคยสำนึกผิด อย่ามัวรอให้เขาเปลี่ยน ทั้งที่เขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยสักนิด การให้โอกาสต้องให้กับคนที่พร้อมจะกลับใจ ไม่ใช่กับคนที่หลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้มีปัญญาย่อมเห็นภัยในสิ่งเล็กก่อนที่มันจะลุกลาม ย่อมเห็นความจริงว่าใจของตนมีค่ากว่าการยอมอดทนไปกับความเจ็บ เมื่อรู้ว่าคนผู้นั้นไม่มีธรรม ไม่มีสำนึก ไม่มีศรัทธา ก็จงถอนตนออกมาอย่างสงบด้วยเมตตาและไม่หวั่นไหว การให้อภัยที่แท้จริงมิใช่การคืนดีมิใช่การกลับไปเหมือนเดิม แต่คือการวางใจลงว่าเราไม่โกรธไม่จองเวรไม่ผูกความแค้นไว้ในใจ และพร้อมจะเดินต่อไป โดยไม่หันกลับไปมองความเจ็บเหล่านั้นอีก เพราะเรารู้ว่าใจของเราควรถูกดูแลด้วยความเข้าใจและความรักที่แท้จริง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงอยู่ร่วมกับคนพาล พระองค์ทรงเว้นระยะห่าง ทรงเลือกคบบัณฑิต และห่างไกลจากผู้มีกิเลสาหยาบ นี่ไม่ใช่เพราะพระองค์รังเกียจ แต่เพราะทรงเข้าใจว่าจิตที่ยังไม่ฝึก ยังไม่พร้อมรับธรรม ก็ย่อมเป็นภัยต่อผู้ใกล้ชิด โดยไม่รู้ตัว และไม่รู้สึกผิด ดังไฟที่ยังลุกไหม้ ย่อมเผาทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ ดังคนที่ยังเต็มไปด้วยโทสะ มานะ และความหลง ย่อมทำลายแม้กระทั่งคนที่รักเขาที่สุด โดยไม่เคยรู้สึกว่าเขาผิด เราไม่อาจดับไฟให้ใครได้ หากเขาไม่ยอมถือขันน้ำขึ้นมาด้วยตนเอง ดังนั้น เราเพียงดับไฟในใจตน ด้วยสติ ด้วยศีล ด้วยสมาธิ ปล่อยเขาไว้กับกรรมของเขา ปล่อยเขาไว้กับผลของสิ่งที่เขาทำ โดยที่ใจของเราไม่โกรธ ไม่ชัง และไม่แอบหวังให้เขาต้องรับผลเร็วๆ เพราะผลของกรรมจะตามถึงเขาแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่วันนี้ก็วันหน้า หน้าที่ของเรามีเพียงการรักษาใจ รักษาศีล และรักษาตนให้อยู่บนทางแห่งธรรม อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับคนที่ไม่มีธรรมในใจ อย่าเอาเวลาไปทุ่มให้กับคนที่ไม่เคยใส่ใจแม้แต่น้ำตาของเรา ชีวิตนี้สั้นนักจงใช้มันไปกับการฝึกตน ปล่อยวาง และทำจิตให้พ้นจากความผูก หากเราให้อภัยเร็วเกินไป โดยไม่พิจารณาว่าเขาสำนึกหรือไม่ เขาอาจไม่เห็นคุณค่าของหัวใจเรา อาจไม่เห็นความสงบของเราว่าเป็นเมตตา แต่อาจเข้าใจผิดว่าเราอ่อนแอ โง่งม และยอมถูกทำร้ายได้เรื่อยๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดมีสติ ผู้นั้นย่อมรู้กาละ รู้ว่าเวลาใดควรพูด เวลาใดควรเงียบ เวลาใดควรให้อภัย และเวลาใดควรถอยห่าง แม้ในเมตตาก็ต้องมีปัญญานำหน้า ไม่ใช่ความอ่อนแอที่แอบแฝงอยู่ในความเงียบ ใจที่มีธรรม ย่อมไม่อาฆาต ไม่จองเวร แต่ใจที่มีธรรม ก็ย่อมไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของกิเลสคนอื่น จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมรู้ว่าความสงบภายนอกต้องเริ่มจากความเข้าใจภายใน และการเข้าใจว่าใครควรเมตตา ใครควรวางลง นั่นคือปัญญาแท้ ในพระสูตรหลายแห่ง พระองค์ตรัสเตือนว่า การคบบัณฑิตย่อมนำความเจริญ แต่การคบคนพาลแม้ด้วยเจตนาดี ก็ย่อมนำความทุกข์มาให้ เพราะคนพาลไม่รู้ผิดชอบ ไม่เคารพในธรรม และมักเอาเปรียบผู้มีใจดี ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องระวังใจ อย่าให้หลงคิดว่า การยอมให้เขากลับมาเหยียบใจเราอีก คือความดี อย่าให้ความสงบภายนอกทำให้เราลืมปกป้องจิตภายใน และอย่าปล่อยให้คำว่า ให้อภัย กลายเป็นเครื่องมือของคนที่ไม่เคยรู้บุญคุณ เพราะหากเรายังคงทนอยู่กับคนที่ไม่สำนึก คือเรากำลังทำลายศักดิ์ศรีแห่งธรรมในใจของเรา คือเรากำลังลดคุณค่าตัวเอง ด้วยการยอมถูกทำร้ายโดยไม่พูดอะไร นั่นไม่ใช่เมตตา แต่นั่นคือการปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในวัฏฏะของทุกข์ พระองค์ไม่เคยให้เราผูกใจไว้กับความผิดพลาดของใคร แต่ทรงให้เรามีเมตตา โดยไม่เบียดเบียนตนเอง ทรงให้เราวางเขาไว้ในกรรมของเขา และถอนตนออกมาเพื่อรักษาใจตน ให้หลุดพ้นจากการถูกหลอกซ้ำ หากเรารู้ว่าเขาไม่เปลี่ยน ไม่สำนึก ไม่กลับใจ จงอย่าฝืน อย่าฝากความหวังไว้กับใจที่ปิดตาย จงวางเขาไว้ด้วยเมตตา และเดินต่อไป อย่าหันกลับไปยืนในที่ที่เคยมีแต่หยาดน้ำตา ผู้ที่หลุดพ้นไม่ใช่ผู้ที่ไม่เคยทุกข์ แต่คือผู้ที่รู้จักถอนตนออกจากสิ่งที่ทำให้ทุกข์ยังอยู่ ผู้ที่มีธรรมไม่ใช่ผู้ที่นิ่งเฉยต่อความชั่ว แต่คือผู้ที่รู้ว่าความสงบที่แท้จริง คือการไม่ให้อะไรเข้ามาทำลายจิตได้อีก จิตที่ไม่หวั่น ไม่สั่นคลอน เพราะรู้เท่าทัน คือจิตที่ใกล้พ้นทุกข์ เพราะเมื่อใดที่เราวางได้ ใจเราก็เบา เมื่อใจเบา เราจะไม่ยอมรับสิ่งใดเข้ามาเป็นภาระโดยไม่จำเป็น แม้เขาจะกลับมาขอขมา ใจเราก็ยังต้องพิจารณา ไม่ใช่เปิดประตูทันที อย่าให้ความใจดีทำให้เราต้องเสียน้ำตาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าให้คำว่า ให้อภัย ทำลายความสงบที่เราสร้างมาด้วยความยากลำบาก เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้รับสิทธิ์ให้กลับมาอีกครั้ง บางคนควรได้รับแค่ความเมตตา แล้วเดินผ่านไปจากชีวิตเราอย่างเงียบงัน บางคนไม่ต้องการคำอภัย เพราะเขาไม่เคยรู้สึกผิด บางคนไม่ต้องการโอกาส เพราะเขาไม่เคยเห็นค่าแม้แต่โอกาสแรก บางคนไม่ควรอยู่ในชีวิตเรา แม้เพียงในความคิดหรือความทรงจำ เพราะเขาคือบทเรียนมิใช่ของขวัญ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอย่าคบคนพาลให้คบบัณฑิต คนพาลไม่ใช่แค่คนที่ทำชั่ว แต่คือผู้ที่เบียดเบียนคนอื่น โดยไม่รู้สึกผิด ผู้ที่เอาความดีของผู้อื่น มาเหยียบย่ำ แล้วเรียกสิ่งนั้นว่าชัยชนะ ผู้ที่เห็นความเงียบของเราเป็นความอ่อนแอ และเอาเปรียบเราด้วยรอยยิ้ม ใจที่ดีหากไม่มีปัญญานำทาง ย่อมกลายเป็นเหยื่อ ใจที่เมตตาหากไม่รู้เท่าทันโลก ย่อมกลายเป็นเครื่องมือให้คนพาลได้ประโยชน์ แม้จะอ้างธรรม แม้จะยิ้มด้วยความสงบ แต่หากยังยืนอยู่ในที่ที่ถูกรังแกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตนั้นก็ยังไม่หลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปล่อยวาง แต่ทรงไม่เคยสอนให้เรายอมจำนนต่อความอยุติธรรม ทรงสอนให้เราให้อภัย แต่ไม่เคยตรัสว่าเราต้องกลับไปอยู่กับผู้ที่ทำร้ายใจเรา เราสามารถให้อภัยเขาได้ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ให้อภัยโดยไม่ต้องคืนดี ให้อภัยโดยไม่ต้องหวนกลับไปเจอ ให้อภัยโดยไม่ต้องเปิดประตูชีวิตให้เขาเข้ามาอีก เพราะการให้อภัยที่แท้คือการปล่อยเขาไว้กับกรรม และปล่อยใจเราสู่ความสงบ จงรู้ว่าการถอยออกมาเงียบๆไม่ใช่ความแพ้ แต่นั่นคือชัยชนะของใจที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจของความแค้น หรือความหวังลมๆแล้งๆ คนบางคนไม่ต้องการความรักของเรา เขาต้องการแค่การยอมจำนนของเรา เมื่อเขาไม่ได้สิ่งนั้น เขาจะเรียกเราใจร้าย ทั้งที่เราเพียงแค่รักตัวเองให้เป็น อย่าเอาชีวิตของเราไปแลกกับคำว่าอดทนที่คนอื่นสร้างไว้หลอกใช้เรา อย่าเอาศักดิ์ศรีของใจไปวางไว้แทบเท้าของผู้ที่ไม่เคยเห็นใจเราจริงๆ เพราะความอดทนที่ไม่มีสติย่อมนำเราสู่หุบเหวแห่งความเจ็บ และความเมตตาที่ไร้ปัญญาย่อมกลายเป็นความโง่ที่ถูกบาปครอบงำโดยไม่รู้ตัว บางคนเราต้องวางเขาลงเพื่อยกใจตัวเองขึ้น บางความสัมพันธ์เราต้องจบมันเพื่อเริ่มชีวิตที่ไม่เจ็บอีก บางเรื่องราวต้องปล่อยให้เงียบไปตามกาลเวลา เพราะการรื้อฟื้นคือการหยิบมีดเดิมมาแทงใจซ้ำด้วยน้ำมือของเราเอง เมื่อรู้ว่าเขาไม่เปลี่ยน อย่าฝืนหวัง เมื่อรู้ว่าใจเราเจ็บทุกครั้งที่กลับไป อย่าฝืนทน เมื่อเห็นว่าเราคือคนเดียวที่พยายาม อย่าฝืนแบกความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม ชีวิตไม่ใช่สนามให้ใครเหยียบย่ำ เพราะใจเราไม่ใช่ทางเดินของคนไร้ธรรม หากใครไม่เห็นค่า ก็จงวางเขาไว้ตรงที่เหมาะสม ถ้าเขาไม่เห็นใจ ก็อย่าฝืนอธิบายให้เจ็บซ้ำ ถ้าเขาไม่สำนึก ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะยอมเจ็บเพื่อให้เขาเปลี่ยน เรามีสิทธิ์เลือกที่จะรักษาตนเองด้วยความสงบและวางใจอย่างมีศีล พระพุทธองค์มิได้สอนให้เรายอมต่อผู้ที่ไม่รู้สึกผิด แต่ทรงสอนให้เราวางใจโดยไม่ผูกเวรและไม่เบียดเบียนตนเอง ให้อภัยได้แต่ต้องมีปัญญาว่าใครควรอยู่และใครควรถอย เมตตาต้องไม่ทำร้ายใจเราและความดีต้องไม่ทำให้เราทุกข์ซ้ำ คลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นธรรมในวันที่ใจเคยเจ็บและพร้อมจะวางได้อย่างแท้จริง